ไป ไปแล้ว
แบตเตอรี่ต่ำ
เห็นไหม สายพานแอร์ขาด หายไปเลย
อืม
นี่สายพานตรงนู้นมาดิ
ไหน
จับ
ไหน
ตรงนี้ได้เปล่า ของเก่า น่าจะพอดี น่าจะได้ ทำไมเส้นนึงถึงขาดได้ ขาด วิ่งรถขาดเฉยหายไปเลย ถ่ายนี้พอ ถ่ายสายพาน